สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาเยี่ยมชมนิทรรศการ ตอนนี้จะเรียกว่าเป็นนิทรรศการประจำปีของจังหวัดปัตตานีก็ได้นะครับ นั่นก็คือเทศกาลปัตตานีดีโคดนะครับ ซึ่งเป็นภาษาไทยนะฮะแต่ว่าที่จริงเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Pattani Decoded นะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับการถอดรหัสวัฒนธรรมของปัตตานีนะฮะซึ่งเป็นเหมือนกับการถอดรหัส ประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมที่อยู่ในจังหวัดปัตตานีนะครับนี่ก็อยู่ ย่านกระดาจีนอนครับหรือย่านชุมชนชาวจีน เก่าแก่ในตัวเมืองจังหวัดปัตตานีนะฮะที่นี่นะครับปีนี้เขาจัดตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาถึงวันที่ 1 กันยานะครับ จัดนานถึง 9 วันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา ก็จะมาเดินดูนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะ จุดที่ 1 นะครับ เนี่ยครับก็เป็นย่านแรกนะครับที่แถวถนนปัตตานีภิรมย์นะฮะจะมีทำเป็นเหมือนกับหลายจุดนะฮะให้ได้มาเยี่ยมชมดูนะครับ เป็นเสื้อผ้ามลายูนะครับ การแต่งกายนะครับ แล้วแต่รสนิยมของแต่ละคนเลยนะครับ นี่ก็เป็น2แนวนะครับที่คอนทราสต์กัน มากๆนะฮะ การแสดงนะครับผมวัฒนธรรมนะครับด้านในก็จะเป็นคาเฟ่นะครับ Good Slow นี่ครับ สวยงามมาก นี่ครับภายใน ร้านนะครับ นี่ครับร่มงามมากนะครับตกแต่งแบบร่มรื่นมากนะครับผม เป็นเสื้อสองสไตล์ที่เป็นคอนทราสต์กันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโอกาสนะครับ ประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมนะครับอันนี้ก็จะเป็นสีสันฉูดฉาดหน่อยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น เสื้อ สไตล์มลายู นะครับผมเป็นสีขาวล้วนนะฮะ จะเป็นเสื้อมลายูสำหรับผู้ชายแล้วก็สตรีนะฮะ เป็นอีกจุดนึงนะครับจุดที่ 8 นะครับผม โอ้โหสวยมาก เดี๋ยวก็จะเป็นจุดแสดงงานศิลปะนะฮะ ด้านหน้าน่าจะมีเวิร์กช็อปนะครับผม คนเต็มเลย แล้วเดินมาเรื่อยๆนะฮะก็จะมี หลากหลายจุดนะครับให้ลองชมเทศกาลนะครับผมตึกเก่านะครับก็สามารถสัมผัสได้ถึงย่านเก่าในเมืองปัตตานีนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยครับศิลปะนะครับตลอดเส้นทางนะครับผม เดี๋ยวก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับเนี่ยทุกคน เนี่ยครับอันนี้เป็นเหมือนกับพื้นที่ที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรพื้นที่ รกร้างว่างเปล่านะฮะเรามาทำเป็น จุดแสดงนิทรรศการนะครับ โอ้โหสวยมาก เนี่ยพวกนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองเอามาเรียงกันแล้วก็ ทำเป็นนิทรรศการนะทุกคน สวยมาก ซึ่งที่นี่ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับอยู่ในอาคารนะคือถนนฤดีนะครับจะเป็นเขาบอกว่าอยู่ในตึกขาวนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าที่นั่นเขาจะมีนิทรรศการเกี่ยวกับเสื้อผ้ายังไงบ้างนะครับที่นู่น นะฮะนี่ก็สวยงามมากนะสวัสดีครับเป็นตึกที่เขาแสดงนิทรรศการ
ขาวเลยครับ ขาวเป็นขาวครับ
อันนี้นี่เป็นอะไรครับ
นี่เป็น shop ของ
ชอบเดินเดินดูเลยเดี๋ยว
ดูงานก่อนนะพอดูงานแล้วจะรู้สึกว่าแบบ
อ๋อคือแนะนำให้ดูงานก่อนเลยเดี๋ยวมาอยากเดิน
ต้องติดไม้ติดมือ ถ้าออกมือเปล่าได้วัยรุ่นดักรอ
โอเคได้แล้วก็เดี๋ยวไปนู้นก่อนนะครับ
ครับครับ enjoy ไป
ครับผมครับผมแต่เขาแนะนำให้มาดูนิเทศกาลก่อนนะฮะนะครับน่าจะเป็นตึก ที่แสดงนิทรรศการนะครับผมเสื้อลายครามนะครับอันนี้เป็นเสื้อเดี๋ยวเสื้อมัดย้อมนะฮะ สวยมาก เสน่ห์ของผ้ามัดย้อมแบบไทยๆสไตล์ปัตตานีนะฮะ
Sulam, sulam sembilan, para sejengkal hatinya. Langkahmu tuan permata intan cahaya tumpang.
ก็จะเป็นการแต่งกายแบบมลายูมุสลิมปัตตานีนะฮะเสื้อออกสไตล์มลายูนะครับผมนี่นะครับเท่มาก นี่ก็จะเป็นหมวก แบบ วัฒนธรรมมลายูนะครับผมมันมีหลากหลายเลยนะฮะหมวกแต่ละประเภทนี่ก็เหมือนจะบ่งบอกถึงสถานะด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูข้างบนนะฮะ เราบอกมีทุกชั้นเลยครับ ก็จะเป็นรายละเอียดจะเป็นระบำดอกไม้แล้วที่เหลือจะเป็นเทศกาล เก่านะ นี่ตัวบันไดนี้ทำมาจากหินอ่อนนะ ขาวมาก เขาเลือกที่จัดนี่คือแบบ สุดยอดมากนะครับ ดูความเป็นศิลปินครับทุกคนเก็บทุกรายละเอียดจริงๆนะครับอันนี้เป็นท่อน้ำนะครับ มันดูเก่าๆไม่มีอะไรนะครับ ก็เลยเอาดอกกุหลาบใส่ให้มัน เกินความธรรมดา นี่น่าจะให้ทุกคน ขีดเขียนได้นะก็จะมีแล้วก็ผ้าขาวแผ่นหนึ่ง ผมว่านี่น่าจะสื่อถึงอะไรสักอย่างนะครับมันคือศิลปะนะเราจะตีความยังไงก็ได้นะครับผมว่าสำหรับผมเหมือนกับเป็นชีวิตนะครับ ทุกคนเกิดมาเป็นผ้าขาวนะครับ แล้วพระผู้เป็นเจ้านะครับ ก็ได้มอบ ต้นทุนอะไรบางอย่างให้เรานะครับ ได้ ขีดวาดชีวิตของเรานะเพื่อวัตถุประสงค์ที่เหมือนกันนั่นก็คือเพื่อ ความพอพระทัยของพระผู้เป็นเจ้านะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะละเลงหรือว่าอะไรลงไปในชีวิตของเรานะครับ ที่จะอยู่ในกรอบในความพึงพอใจของพระผู้เป็นเจ้านะ อันนี้ก็จะเป็นการตีความของตัวผมเองครับ แต่ละคนมาลองบรรเลง สีนะครับบนผ้าสีขาว สวยงามมากครับทุกคน อันนี้จะเป็นผ้าลายดอกนะฮะ นี่คือติดมากนะฮะ มันก็จะมีรูปถ่าย ชั้นนี้จะเป็นการแสดง เสื้อผ้ามือสองนะครับ ในปัตตานีจะมีเขาเรียกว่าตลาดเปิดท้ายนะครับ ขาย เสื้อผ้าแล้วก็ของมือสองนี่คือเยอะมากนะแต่นี้จะเป็นเหมือนกับการ เลือกเสื้อผ้ามือสองมา แสดงนะครับดูบางคนนี้เท่มากนะครับเป็นตัว สุดยอด ไม่ใช่รูปนี้รูปเดียวครับนี่ก็มีนะ โคตรเจ๋ง ก็เป็นศิลปะเดินชม สุดยอดมากเลย นี่ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ กระเปี๊ยวของพ่อนะ เหมือนกับเป็นของสะสมครับของคุณพ่อ ก็จะมีถ้าสังเกตดูดีๆเท่าที่ผมเห็นนะก็ตัวเปี๊ยวเนี่ยจะมีลวดลายคล้ายคลึงกับตัวสัจดะนะครับหรือว่าพระบุรมานะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปของเจ้าของ กระเปี๊ยวเหล่านี้นะฮะ สวยงามมาก ทุกคนดูรายละเอียดด้านคนออกแบบเมื่อก่อนนี่คือผมชอบมากนะเขาจะใส่รายละเอียดหลายอย่างลงไปในตัวอาคารอย่างเช่นนี้ผมชอบ ตัวเหล็กนะครับที่บานหน้าต่างนะให้ดู เป็นลวดลายแบบไทยๆนะฮะสวยมาก มันจะมีภาพวาดนะครับของศิลปิน นี่จะเป็นถ้าดูข้างๆก็จะเป็นอ๋อเป็นเหมือนกับนกเงือกนะฮะ ผสมกับอินทรีนะครับผมแล้วก็นี่มีหมวกนะฮะแบบมลายูนะครับ รายละเอียดอีกนิดนึงนะครับมีเขียนว่าฟาตอนีนะครับ สวยงามมากครับ เนี่ยมี รายละเอียดเยอะพอสมควรนะครับ ตัวนกเองนะครับแล้วก็มี ที่จะคล้ายๆมัสยิดหรือเปล่ามัสยิด300ปีตอนนี้ก็400ปีแล้วนะที่นราธิวาสแล้วก็นี่ก็เป็นมัสยิดคือซีนะฮะ อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นหลุมฝังศพนะครับของ ราชินีผู้เคยปกครองรัฐปัตตานีมาก่อนนะฮะ สุดยอด เป็นโซนที่ว่าบาจูกุนีนะครับแปลเป็นไทยก็คือ เสื้อผ้ากระสอบนะครับหรือเสื้อผ้ามือสองนั่นเองนะฮะ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นงานแสดงเสื้อผ้านะครับ ที่มีหลากแสงมาก แต่ละตัวราคาเท่าไหร่ที่ผมไม่แน่ใจนะครับผมมือสองมันจะมีเสน่ห์ที่ว่าถ้าใครรู้มูลค่าหรือว่าเขาสะสมอะไรกันเนี่ยก็จากที่มันเป็นเสื้อกระสอบกลายเป็นเสื้อที่มีมูลค่ามากๆนะครับผมก็ใส่อยู่นะครับเสื้อมือสองแต่ว่าไม่ได้เป็นสายสะสมนะครับก็จะดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ก็ตอนนี้ผมอยู่อีกจุดหนึ่งนะครับของงานปัตตานีดีโคดคือที่มัสยิดรายอฟอตอนีหรือรายอปัตตานีนะครับผมที่นี่เป็นมัสยิดเก่าแก่นะครับ ปีหน้าก็จะครบอายุ 180 ปีนะครับผม มัสยิดยังเป็น ทรงสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมอยู่นะด้านในเขาน่าจะมีแสดงนิเทศกาลด้วยนะครับผมซึ่งปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่เขา มาจัดที่มัสยิดแห่งนี้ด้วยนะฮะขอเข้าไปดูด้านในกัน นะครับก็จะมีส่วนหนึ่งของนิทรรศการนะครับ ก็จะเป็นตัวไม้โบราณนะฮะ นี่ครับทุกคน เป็นตัวไม้ที่แบบ แกะสลักจากไม้จริงๆนะครับผม งดงามแล้วก็ประณีตมากนะครับตัวหลังคานะ ครับทุกคนถ้าทุกคนดู นี่มันเป็นหลังคาโบราณนะครับผมเป็นตัวอิฐแดง ที่ ใช้ก่อสร้างมัสยิดนะครับ จะเป็นไม้กลองเอาไว้ตีกลองนะครับกรณีต่างๆนะครับในโบราณเพราะว่าเมื่อก่อนยังไม่มีลำโพงนะครับ เพื่อที่จะ รับประกาศนะครับผม กำแพงนะครับ มัสยิดก็ยังเป็นตัวไม้อยู่นะก็ภายในบริเวณสถานที่ละหมาดนะครับภายในมัสยิดตอนนี้เป็นมิมบัตนะครับ ซึ่งเนี่ยครับตัว มิมบัตก็จะเป็นสถาปัตยกรรมแบบปัตตานีโบราณนะฮะ ดูแล้วแบบ น่าทึ่งมากๆนะครับ แล้วก็งดงามมากๆด้วยนะครับผม ก็นี้เป็น บ้านนะครับอยู่ติดกับมัสยิดนะครับผม มัสยิดนี้เมื่อก่อนอยู่ในรอบวังของเจ้าเมืองปัตตานีนะครับ ในยุคที่เป็นเจ็ดหัวเมืองนะครับผมเป็นเหมือนบ้านโบราณอยู่เลยนะครับสถาปัตยกรรมคือยังงดงามสวยงามมากๆฮะ เอาทุกคนดู หาบ้านทรงนี้ยากแล้วนะครับ หลังคาก็ยังเป็นหลังคากระเบื้องโบราณนะครับ สวยมาก ก็นะครับทุกคน ความผสมผสานของสถาปัตยกรรมโบราณนะเห็นได้ชัดนะครับว่าเป็น อิฐแบบ จีนนะฮะดูขอบนะครับผม เนี่ยก็จะมี เรียง เป็นกำแพงของตัวมัสยิด นะครับผม นี่ก็จะเป็นโซนเทศกาลที่เป็นหัวข้อฮิญาบนะครับผม ฮิญาบก็คือการปกปิดนะครับผม มีรูปถ่ายนะฮะ